สวัสดียามเย็นครับ เหมือนเดิมครับ มาดักหนู นี่นะครับ หมาย ติดถนนใหญ่ครับ ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับ ว่ามีรอยหรือเปล่า มาดูแล้วก็จะไม่เสียเที่ยวครับ ไม่มีรอยก็จะแหวกวางครับ ยัดอย่างเดียว แล้วก็มาลุ้นกันเอา ได้ไม่ได้ มีตัวยังไงก็ได้ แต่ทุกปีมันเคยมีตัวนะครับ เนี่ยครับ ทุกๆ ปีผมก็เคยทำคลิปอยู่ตามเนี้ย แถวเนี้ย นี่นะครับ บริเวณนี้แล้วก็ยาวไป เมื่อ 3 ปีที่แล้วเป็นป่าอ้อยนะครับ เนี่ยที่เห็นตามเนี้ย โห หนูโคตรเยอะเลย พอเลิกทำอ้อยหนูหายหมดเลย นี่เดี๋ยวตามนี้เราจะวางหนูทองขาวสักสองสามหลัง โอเคครับ อุ้ย เย็นละ เหมือนเดิมครับ เหยื่อข้าวโพดแห้ง กับหัวน้ำหอม หัวเชื้อ เชื้ออะไร ไปลุ้นกันเช้า ติดตามครับ ครับ เรามาย้ำกับดักกันครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ ยังไม่มีผลงานนะครับ มืดหน่อยนะครับ ยังนะครับ นี่ก็ยังครับ กับหายครับ ขออนุญาตดูนะครับ โอ้ เจอแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมก็กลัวมันกัดครับ นี่นะครับ โอ้ ไม่เล็กเลยนะครับ นี่ครับ ดูมือผมครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนนะครับ ผมขออนุญาตแก้เชือก หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเก็บกลับกันไปเลยครับ น่าจะเพิ่งติดนะครับ นี่ครับ ไปลุ้นกันอีกตัวหนึ่ง ยังครับ โอเคครับ ตายเองเลยนะครับ นี่สวยงามครับ เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ อรุณสวัสดิ์ตอน 6 โมงกว่าๆ ครับ เก็บกับดักหนูเช่นเคยครับ เมื่อคืนได้ไปแต้มนะครับ ถือว่าใหญ่เหมือนกัน มันครึ่งโลได้ ยังไม่แจ้งเลยนะครับ อยู่ที่วันนี้จะมีผลงานไหมเช้านี้ มีร่องรอยอยู่แค่หลังเดียวนะครับ ไม่ติดนะครับ มีร่องรอยกัดหญ้าอยู่หลังเดียว แต่เมื่อคืนที่ติด มันไม่ใช่ร่องรอยกัดหญ้า มันเป็นร่องรอยแบบนี้ครับ เป็นร่องรอยแบบโล่งๆ โปร่งๆ หน่อยๆ ผมก็ยังงงเหมือนกัน ว่ากลับไปไหน กลับไม่ไปไหนแล้วครับ หนูลากไป ดึงเชือกทีแรกตกใจครับ คิดว่างู เห็นกลับมันดุบดับดุบดับ นี่ ไม้ก็สวยนะครับ สวยงามครับ ขออนุญาตเก็บกลับ น้ำค้างเยอะนะครับวันนี้ นี่นะครับ หลังที่ติดเมื่อคืนนี้ เนี่ย หมายไม่มีอะไรเลยครับ ก็เป็นร่องรอยอย่างเงี้ย ลากกลับขึ้นมาฝั่งนี้ ไปติดตามกันเรื่อยๆ นี่ยัดส่งๆนะครับ ไม่มีรอยครับ กะเก็บน้องขาว น้องขาวแถวนี้หายากครับ เงียบกริบครับ ไม่มีแม้ตัวอะไรมากิน ไม่มีแม้ตัวอะไรมากิน แกะยากนะครับ หลังอะสาม วันนี้ใส่จะไม่หมาน นั่นไงครับ เห็นไหมครับ แมว <laughs> ถึงว่าทำไมไม่มีหนูสองตัวเลย <laughs> เออเฮ้อ แมว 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 ถ้าติดมันก็คงเล่นของผมแล้วล่ะ ดูครับ นี่นะครับ หมายที่บอกว่ามีรอยกัดหญ้า นี่นะครับ นู่นหอยก็มี ไม่รู้ว่าอีตัวที่ติดหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ เท่าที่รู้ไม่ได้ตัว แมวออกมาต้อนรับซะขนาดนี้ จะคาดหวังอะไรได้มั่งเนี่ย เห็นไหมครับผู้ชม นี่ตัวหนึ่ง นู่นตัวหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ วางกลับไว้นี่นะ หลังนี้ติดนะครับ หลังนี้ใส่ขี้ใต้ไปด้วยครับ เก็บ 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 เนี่ย ถ้ามาสายอีกหน่อยก็แมวเล่น ดูที่หนูอะไร ลูกทุกใหญ่เลยครับ ลูกมันครับ โอ้ อื้อหือ จะได้เลย ลืมดึงป้ายออก เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่รถครับ สองแต้มนะครับ ถือว่ายังมีความหมานมาฝากท่านผู้ชมครับ เหมือนเดิมครับ เหยื่อ 6G กับข้าวโพดแห้งครับ นี่น่าจะเป็นแม่ลูกกัน เป็นหมายที่ไม่มีร่องรอยอะไรชัดเจนนะครับ มีชัดเจนหลังเดียวที่เจตนาถ่ายให้ดูนะครับ มีหอยด้วยอะไรด้วย ตรงนั้นไม่ติดครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันปะ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ รับชมคลิปต่อๆ ไปในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ